สามสี่ผมจะสุ่มนะครับ ผมจะไม่เดาว่าจะ อันนู้นอันนี้นะครับ ผมเอาเลยนะครับนำเลยครับ นิ้วชี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้ถามพี่นัทเดี๋ยวนะครับพี่
ไม่หมดคน
อ่ะเดี๋ยวผมขอไมค์ตัวหนึ่งหน่อยผมลืม
ทีละคนเหรอทีละคนเหรอ
สุ่มนะครับสุ่มนะครับ
แล้วไม่
ถือให้นะครับ แล้วแต่พี่โบเลยชี้กันเลยครับ ได้ แล้วผมจะมือไหนชี้เดี๋ยวใช้ไมค์ตัวเดียวก็ได้พี่ ครับ อ่ะแล้วพี่ก็ชี้ตามผม นิ้วอยู่ตรงหน้าใครคนนั้นแหละครับเอาสามสี่ นิ้วชี้ใช่ไหมครับ ตกเลยคนแรกใช่หรือไม่ใช่ ให้ตอบว่าใช่แล้วพยักหน้าหรือส่ายหน้า แม่ต้องตอบใช่ อันนี้คือว่าซ้อม ขอกติกาอีกครั้งหนึ่งเอาใหม่นะครับเอาช้าๆนะชัดนะ ถ้านิ้วชี้ใช่ไหมบอกว่าใช่ให้ส่ายหน้าแม่บอกว่าใช่ก่อนใช่ ใช่ ตอบด้วยว่าใช่ใช่ส่ายหน้าด้วย อ๋อ โอเคเนาะ นี่นิ้วชี้ใช่ไหม
ใช่
เอาบอกว่าอย่าพยักหน้าก็คือว่าใช่ให้ส่ายหน้าครับ ใช่ให้ส่ายหน้าอ่ะนิ้วชี้ใช่ไหม โอเคครับ จูนครับ อันนี้นิ้วโป้ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ให้พยักหน้าครับ ให้พูดว่าไม่ใช่แล้วพยักหน้านะครับ เขาเข้าใจเนาะเข้าใจ เริ่มนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวให้ดู ผมจะสุ่มนะ ไม่ว่าเป็นคนไหนครับผมนิ้วไปตรงใครคนนั้นแหละครับใช่ใช่หรือไม่ใช่รอตอบแค่นั้น หนึ่งสองสาม นิ้วโป้ใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้โหนี่สุดยอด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  ใครพลาดคัดออกนะครับ นิ้วชี้ใช่ไหมครับ โอเคยังได้อยู่ยังรอดยังรอด ต่อไปเนี่ย ผมจะนับแค่3 วินะถ้าใคร อะไรวะนี่ไม่ได้นะอะไรวะนี่พลาดเลยเราแพ้เลยครับ นิ้วโป้ใช่ไหมครับ ถามใครอยู่ครับนิ้วโป้ใช่ไหมครับ
ใช่
โอเคครับผ่านครับ
ไม่มองมันไปหาเขานะ
นิ้วชี้ใช่ไหมครับ ใช่ ตกรอบครับตกรอบตกรอบบอกว่าใช่ให้ส่ายหน้าครับใช่ต้องส่ายหน้าครับอันนี้ถือว่าผิด ตกรอบแล้วคนแรกเสียใจอย่างยิ่งเลย
อันนี้ไม่เข้าใจว่าเมา
ออกแนวเมามาก ยากเทวะเทวะแล้วยากเทวะ
รอบแรกตกรอบเพราะเมาแล้วเหรอ
รอดแล้วตัวแล้ว อ่ะอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้ย ลูกขีดตัวเคลียร์ด้วยแพ้แล้วผ่านครับเคลียร์ด้วยครับตัวนู้นแพ้แล้วผ่านครับลูกขีดตัว อ่ะ นิ้วอะไรครับเราพูดผิดแล้วทีนี้คุณเก๋ก็เมา นิ้วโป้ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ตกรอบอีกคนครับโอ้โห ใช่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 อย่างแรงเลยครับใช่ครับขออนุญาตเชิญเข้า ประตูนั่งครับ ครับ
มันก็งงมา
นะครับเหลือ3คนสุดท้ายนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ ตึ๊ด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 เพลงก็น่าจะมีนะครับ นิ้วชี้ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่
ก็ไม่พลาด
อย่าอิ๋วยังโห สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อัลไซเมอร์อย่าเพิ่งมา
นิ้วโป้ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่นักก็สุดยอดสุดยอดสุดยอด นิ้วชี้ใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> อย่างสุดยอดสุดยอดอยู่นะ อ่ะเปลี่ยนนิ้วบ้างครับนิ้วก้อยใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้ยังใช่อีก นิ้วโป้ใช่ไหมครับ อันนี้ใส่ข้างเหยาใส่ตกรอบมาอีกแล้วครับโอ้โหเดี๋ยว
อัลไซเมอร์แล้ว
ตกรอบอีกแล้ว
เหลือสองคนครับ
เหลือ2คนครับโอ้โหเข้ารอบเหลือ2คนนะครับ อันนี้ผมนี่ขับรถ กลับมาจากขามแสงเนี่ยสักครู่คิดได้แค่นี้นะครับ นิ้วชี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ถูกต้องยังได้ยังนานไปเดี๋ยวต่อไปกรรมการดูด้วย1 ถึง 3 1 3ครับ1 2 3เลย นิ้วโป้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่สุดยอดแล้วพี่นัทยังนิ่งอยู่ครับยังได้อยู่ นิ้วโป้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่